สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทีมงานหมอจาเสริมอาชีพและทีมช่างกรีนพลัสเฮลท์แคร์นะคะ วันนี้หมอจาจะมาแนะนำเครื่องตักสบู่กึ่งอัตโนมัตินะคะ หน้าตาเจ้าเครื่องนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาต่อกับปั๊มลมอันเล็กแบบนี้ แล้วเวลาการใช้เครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวช่างของเราจะทดลองให้ดู แต่พอดีวันนี้หมอจาไม่ได้มีตัว สบู่เนาะ แต่จะลองเครื่องให้ดูนะคะ ว่าเจ้าเครื่องนี้ทำงานยังไงค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็เปิดปิด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวที่เป็นร่องแล้วก็มีขีดตรงนี้จะเป็นตัวตัดสบู่ ก็คือว่าเราเอาสบู่วางไว้ตรงแผ่นตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัดตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าสนใจยังไงสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Green Path Healthcare นะคะ